สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วย ในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่าง ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของสตีฟ จ็อบส์อัจฉริยะบุคคลของโลก ซึ่งเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่ตับอ่อน สัปดาห์นี้ทางรายการของเราจึงขอรวบรวมเรื่องราวของสตีฟ จ็อบส์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันตลอด 30 นาทีเต็มค่ะ ช่วงแรกของรายการ The Villager วันนี้เรามีชีวิตส่วนตัวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับสตีฟ จ็อบส์ต้องลองไปชมกันค่ะว่า ชายผู้นี้ยังมีอะไรที่ทำให้เราประหลาดใจอีกบ้าง
24 กุมภาพันธ์ 2498 เป็นวันที่สตีฟ จ็อบส์ลืมตาดูโลก เขามีชื่อจริงว่าสตีเวน พอล จ็อบส์ เป็นลูกครึ่งอเมริกันซีเรีย โดยมีแม่ชาวอเมริกันชื่อโจแอน แคโรล ชีเบิล และพ่อชาวซีเรียชื่ออับดุลฟัตตะ จอห์น จันดาลี จึงไม่แปลกที่หน้าตาของสตีฟ จ็อบส์จะกระเดียดไปทางแขกอาหรับ และหลายคนคงยังไม่ทราบว่านามสกุลที่สตีฟ จ็อบส์ใช้ทุกวันนี้เป็นของพ่อแม่บุญธรรมของเขา คือพอลและคลาร่า จ็อบส์ นอกจากนี้เขายังมีน้องสาวแท้ๆอีกคนหนึ่ง เป็นนักเขียนนวนิยาย ชื่อว่าโมนา ซิมสัน ด้านชีวิตสมรส สตีฟ จ็อบส์ในวัย 36 ปีเข้าพิธีสมรสกับภรรยาของเขา ลอเรน พาวเวล จ็อบส์ ในปี 2534 และมีลูกด้วยกัน 3 คน นอกจากนี้ สตีฟ จ็อบส์ยังมีลูกสาวนอกสมรสอีก1คน แม้ว่าผู้ก่อตั้ง Apple จะเป็นมังสวิรัติที่รับประทานปลามาเนิ่นนาน แต่ในปี 2547 แพทย์ก็ตรวจพบเนื้องอกมะเร็งในตับอ่อน ที่ทางการแพทย์ตรวจพบไม่มากนัก และในที่สุด มะเร็งร้ายก็ฆ่าชีวิตเขาไปเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาในวัย 56 ปี สตีฟ จ็อบส์ฉายแววความเป็นตำนานมาตั้งแต่วัยรุ่น เขาสนใจคอมพิวเตอร์ตั้งแต่อายุ 19 ปี โดยเข้าร่วมชมรม Homebrew Computer หรือคอมพิวเตอร์ที่ทำได้เองที่บ้าน กับสตีฟ วอซเนียก เขาเริ่มงานแรกที่บริษัทอาตาริ ซึ่งเป็นผู้ผลิตวิดีโอเกมส์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนั้น ในปี 2517 2 ปีต่อมา สตีฟ จ็อบส์ในวัย 21 ปีก็ร่วมกับสตีฟ วอซเนียกก่อตั้งบริษัท Apple Computer ขึ้นในโรงรถของครอบครัว และผลิตคอมพิวเตอร์เครื่องแรกภายใต้ชื่อ Apple One ออกสู่ตลาดในราคา 666 ดอลลาร์ 66 เซนต์ ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่สูงมากในขณะนั้น แต่ราคาก็ไม่ใช่อุปสรรค เพราะ Apple Computer เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี 2528 เขาถูกทีมผู้บริหารบีบให้ออก เนื่องจากบุคลิกส่วนตัวที่ถูกมองว่าแปลกประหลาด และความโมโหร้ายของเขา
What can I say? I hired the wrong guy.
That was Sculley?
Yeah. And he destroyed everything I'd spent 10 years working for. Starting with me, but that wasn't the saddest part. I would have gladly left Apple if Apple would have turned out like I'd wanted it to.
จ็อบส์จึงได้ก่อตั้งบริษัทใหม่ชื่อว่า Next ผลิตคอมพิวเตอร์ที่ล้ำยุค แต่เกินความต้องการของคนทั่วไป ผลิตภัณฑ์นี้จึงไม่ประสบความสำเร็จ แต่จ็อบส์ก็ไม่หมดหวัง ยังคงเดินหน้าพัฒนาระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ที่ลบข้อจำกัดต่างๆออกไป เช่นระบบอีเมลที่มีแต่ตัวหนังสือ จ็อบส์ได้พัฒนาให้สามารถใส่ภาพและเสียงลงไปในอีเมลได้ นอกจากนี้เขายังเป็นคนแรกที่นำระบบ World Wide Web มาใช้กับคอมพิวเตอร์ เพื่อให้สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วย 11 ปีต่อมาในปี 2539 ผู้บริหารของ Apple ซื้อและควบรวมบริษัท Next Computer ของ Jobs เข้ากับ Apple เพื่อให้ Jobs กลับมาเป็นทั้งผู้บริหารและมันสมองให้กับ Apple อีกครั้ง
Please join with me now and welcome from Apple Computer, Steve Jobs.
โดย Jobs เรียกตำแหน่งผู้บริหารของเขาว่า iCEO เพื่อล้อกับชื่อผลิตภัณฑ์ของเขา จ็อบส์ยินดีรับค่าตอบแทนเพียง 1 ล้านดอลลาร์ต่อปีนานหลายปีติดต่อกัน ทำให้ Guinness Book บันทึกสถิติว่าเขาเป็นผู้บริหารระดับสูงที่มีรายได้ต่ำที่สุด อย่างไรก็ตาม จ็อบส์ก็ได้รับค่าตอบแทนอย่างอื่นแทน เช่นเครื่องบินส่วนตัวมูลค่า 90 ล้านดอลลาร์ ในปี 2542 และหุ้นมูลค่ากว่า 30 ล้านดอลลาร์ในช่วงปี 2543 ถึง 2545 นอกจากนี้ สตีฟ จ็อบส์ ยังมีบทบาทเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Pixar Studio ซึ่งเป็นสตูดิโอสำหรับสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันด้วยคอมพิวเตอร์ โดยผลงานทั้งหมดของ Pixar ได้รับความนิยมและติด 50 อันดับภาพยนตร์รายได้สูงตลอดกาล ผลงานของเขาจึงไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่ถูกจารึกไว้ในแวดวงต่างๆเท่านั้น แต่ตัวเขาเองก็กลายเป็นตำนานแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่โลกลืมไม่ได้แล้วเช่นกัน
หลังจากที่ได้ชมชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์ไปจนเต็มอิ่มแล้ว ช่วงนี้เราขอไปพักกันสักครู่ ช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวที่คุณควรรู้ เกี่ยวกับผู้ก่อตั้งบริษัท Apple คนนี้มาฝากกันอีกค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Global Village ในช่วง The Cultural Square วันนี้เราได้นำข้อมูลจากเว็บไซต์ Huffington Post ที่ได้รวบรวมคำคมที่ดีที่สุดของ Steve Jobs เอาไว้ โดยใช้ชื่อว่า The 11 Best Steve Jobs Quote Remembering the Apple CEO ซึ่งแต่ละคำคมของ Steve Jobs นั้น ปัจจุบันยังได้รับการนำมากล่าวซ้ำอยู่เสมอ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กลุ่มคนที่กล้าจะคิดต่าง ซึ่งในวันนี้เราได้คัดเลือกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน และคุณจะรู้ว่า Jobs สร้างแรงบันดาลใจให้คุณมากแค่ไหน